ระเบียบวาทศิลป์ทั้งหมดทั้งมวลกี่ปีแล้วคุณพ่อ
ก็รวมปีนี้ก็ครบ61ปี
จ้ะ เฮ้อระเบียบนี่ต้องเรียกเธอว่าน้องหรือพี่
<laughs>
ระเบียบต้องเรียกฉันว่าพี่
อ๋อเพราะว่าเธออายุมากกว่าระเบียบจ้า62
มากกว่า
<laughs> ชื่อวงมันมาจากอะไรครับบางคนอาจจะยังไม่รู้
ค่ะ
ระเบียบนี้เป็นชื่อของคุณพ่อ
ค่ะ
คนที่ให้ฉายาแกครับว่าวาทศิลป์ก็จะเป็นพวกFC แม่ๆ
ค่ะ
อ๋อ
ผู้อุปถัมภ์บอกว่าเจ้าเป็นคนเว้าดีเว้ามวนเอาใส่วาทศิลป์ไปเลยประมาณนั้น
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นระเบียบวาท
ใช่
ใช
ศิลป์
แต่บางคน่ก็คิดอยู่ว่าน่าจะเป็นหัวหน้าน่าจะเป็นผู้หญิงประมาณเนี้ย
จ้ะ อ๋อเพราะว่าเป็นชื่อระเบียบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ว่าที่จริงอ่ะเป็นคุณพ่อ
ใช่ ใช่ใช่
ก็นึกว่าแบบขึ้นเวทีต้องเต้นแบบมีระเบียบอะไรไม่ต้อง
ไม่เป็น
หรือ
feel
สเปะ
ว่าบาง
ม่วนเป็น
สปะได้เลย
feel ม่วนแบบมีระเบียบจ้ะ
สมัยก่อนก็คือมันเป็นความรู้สึกของคุณพ่อว่าแกอยากทำแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้พอเราเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาทำทีนี้เราก็อยากนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่บนเวทีหมอลำไปดูโชว์ตามคาบาเร่ต่าง
ค่ะ
แล้วก็เอามามิก
ๆแล้วก็เอามาปรับใส่กับวงหมอลำว่าอันนี้มันเหมาะที่จะใส่กับวงเราได้ไหมเทคนิคสลิงหรือไฮดรอลิกอย่างเงี้ย
ค่ะ ให้มันมีความอลังการมากขึ้นให้มันถูกใจกระเทยมากขึ้นคุณพ่อถามหน่อยกระเทยไปดูกันเยอะไหม
ใช่ เยอะนะแต่ก่อนก็จะเป็นวัยรุ่นผู้ชายเมาตีทะเลาะกันอยู่หน้าเวทีแต่ก่อนนะแต่พอช่วงกระเทยครองเมืองนี้ก็จะมี
ใช่ไหม อ้อเหรอฮะ ค่ะ ช่วงกระเทยกองเมือง
แต่กระเทยเต็มหน้าเวทีเต็มขอบเวที
LGBTQ เขาก็ชอบแบบความม่วนความจอยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มา
ใช่ใช่แล้ว
ใช
ทีนี้พวกผู้ชายก็เลยไม่กล้าเข้าหน้าเวที
่ อ๋
ก็จะไปทะเลาะกัน
อ๋อ
อ
ด้านข้างด้านหลัง
มาถึงเจ้าของบ้าน
จับเขาทำไม
มือค่ะแม่
ลูกรักของฉัน
จ้า
จับเขาทำไม
นี่วันนั้นฉันไลฟ์สดอยู่เขาไปให้ของขวัญฉันไปเขาไปเปย์ฉันนะคิดอะไรกับแม่หรือเปล่าถึงเปย์แม่
อุ้ย
น่ากลัวมากเลยอะ
ไม่ต้องถามว่ามีพ่อแล้วจะมีพ่อใหม่รู้สึกยังไงบ้าง
ต้าวหยองลูกมาอยู่กับพ่อเอ็กกี่ปีละ
นี่ปีที่ 4 ครับ
ก่อนหน้านั้นรู้จักไหมรู้จักวงระเบียบวาทะศิลป์ไหม
ไม่รู้จักครับที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมก็จะเป็นศิลปินภูไทยครับ
อ๋อไม่รู้จักเลยเหรอ
อ๋อ
ห่างจากบ้าน 8 กิโลก็รู้จักแค่วงนั้นครับ
จ้ะ
ค่ะ
แต่พอพี่ เปลี่ยนวงก็เลย
ค่ะ
มารู้จัก
อ๋อพี่ชายที่บอกว่าเต้นอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยมารู้จักมากยิ่งขึ้นแล้วตอนนั้นหนูฟังไหมชอบไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ครับ
ไม่ครับไม่
อืม
เพลงก็ ร้องไม่ถูกคีย์เต้นก็เต้นไม่ได้คร่อมจังหวะด้วยครับ
อืมอืม
ก็เลยมาฝึกเอาแต่ก็สมมติว่าเรานอนใช่ไหมครับมันจะเหมือนมีอีกคนอยู่ซ้ายอีกคนอยู่ขวาอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ อ๋อคิดทบทวนกับตัวเองตีกัน
เอ้ยเอาไงดีวะหยองเอ้ยไม่ซ้อมดีกว่าซ้อมดีกว่าอะไร
ยังไง
ประมาณนี้ครับ
หยองดีกับหยองร้ายตีกันยังไงบ้าง
เต้นไม่ได้เราต้องพยายามให้เยอะกว่าคนอื่นที่เขาเต้นเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
อีกฝั่งก็ขี้เกียจไม่เอาไม่ไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
เก่งนะเนี่ย
แล้วสุด ใช่แล้วสุดท้ายเลยเห็นความพยายามก็ไม่เคยทรยศใคร
เออ
นะคะทำให้เต้าหยองมีถึงทุกวันนี้แล้วก็บ้านที่เรามาวันนี้ก็บ้านต้าวหยองเขานะคะ
ว้าว
ภูมิใจไหมภูมิใจในบ้านหลังนี้ไหม
ภูมิใจครับผมภูมิใจมากแต่ก็ไม่ได้เป็นของผมแบบ คนเดียวเป็นของทุกคนเลยแม่แม่พี่พี่
จ้ะ
FC ทุกคนเลยที่มันเหมือนผมมาหลังเนี้ยก็เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวก็เหมือนก็อยู่กับทุกคน
เห็นไหมเขาแย้บอกวันนี้ถึงแล้วว่า
ออกมาอย่าไปใกล้
เขาไม่ได้อยู่คนเดียว
ไม่แล้ววันนี้ถือว่าเป็นการเปิดบ้านต้าวหยองครั้งแรกในโลกเลยนะเพราะไม่เคยเปิดให้ใครดู
ครั้งแรก
ยินดีด้วยนะ
เลย ครั้งแรก